สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สไตล์บายพรนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามชมคลิปวิดีโอกันเสมอมานะคะ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศนะคะจาก ลุงพลนะคะ วันนี้ลุงพลใจดีมากนะคะ ปรับปรุงร้านส้มตำให้ยายถอนกับยายรองนะคะ วันนี้ลุงพลลงมือทำเองเลยนะคะรูปหล่อและยังใจดีด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ
ขอให้
ที่บ้านลุงพลกันเลยนะคะ
แข็งแรงค่ะ อันนี้ด้วยปลาลุงพล
อันนี้ด้วยไหมครับทีมนะครับทีมน้ำมนต์ชอบมาก
แม่ที่ทับทิมน้ำมนต์ชอบมาคุ้งก็ชอบเนาะ
อะไรทับทิมน้ำมนต์ชอบมาก
โอ้ เจ้านี่ร้ายกาจ อ่ะ
ครับ
อ่า ไปละขึ้นนะ เมื่อได้จ้า
ครับ
จ้า
ครับ
โชคดีโชคดีวันที่หนึ่ง
ลุงเพิ่งรู้วันนี้เหรอนี่
มา
ก็อาจจะเอาเข้ามาตรงนี้เป็นซุ้มส้มตำยายรอง
เดี๋ยวจะตำให้พิเศษมาคนหน้าตำให้พิเศษเลย
ตรงนั้นผมจะเอาเครื่อง ออกกำลังกายมา
จัดให้มา
เทปูนแล้วตั้งเดี๋ยวไว้อย่างนั้นก็แต่ว่าเอามาให้แล้วไม่ยอมตั้งก็มานะก็บอกว่าก็จะหาสถานที่ตั้งให้
ห้าสิบห้าห้าสิบห้า
ก็จะเทปูนให้
สี่เลย นะ
จะให้คุณเขามาออกกำลังกายกัน
ลุงพลก็สี่สิบสี่ แข่งอะไรไปซื้อมะละกอนั่นเนี่ย มะละกอ ลุงพลเบิ่งไม่งอดเงาไงเด้อ ต้อยค่ะที่จะได้นอนนะ
บ้ามือไหนจะใส่ตับมือขอยบนแห้งปกชาอยู่บนมือ
มาละบ่น้ำแข็งอ่ะ
ก็มา
สิบบาทก็เลยในส้มตำไม่ใส่พริกเอาใส่ตำไหม
ตลอดนาฬิกา จนตำไม่ใส่พริกก็ให้ให้นี่ตำ ให้
ล้างแล้วบ่ครบ ล้างแล้ว
น้ำนี่สิเอาออกบ่ว่าให้ใส่บ่หัวหน้า
ฮะบุดีบุดี
หัวหน้า
ย้ายไปพูดมันเหม็นหน้าบ้าน
หัวหน้าต้องเดินไปเอา
นั่นไงต้นมะยมเนี่ยต้นปาล์มน่ะ
เดี๋ยวลองไว้เมื่อหาซื้อคุซื้อกระป๋องมาไว้ได้
คือแฮมซังเอาของลุงพลนี่แหละ
เอามาให้ยังถูกกระป๋อง
โอ้
ห่วยลองน้ำ
เอากับพูดร้องพูดยังวะ มันตัดจนเบิดไปแล้วนี่ก็จะจะมาลอง มาลองในในอุ่นภูเนี่ยมามามาลองให้ดู มาลองมึงดูนี่นะ ทำไมนะ ง่ายเด้อ
แม่แม่ไปตื่นแม่อืม
สั่งตำรวจมาให้เด้อ
โอ้ยอยากอายตะโก้
คือเนื้อหมากินไม่ได้
ส้มตำจำเป็นนะคะ
มันจะมีแสง
หาที่ไหนได้ ของก็หาเองเพราะไม่ค่อยได้ซื้อปานใดซื้อแต่มะเขือเทศกับมะพริกกับปลาร้านี่แหละ มะนาวกับแฟนๆเอามา
อะไรอ่ะ
วันนี้ ขออนุญาตเป็นผู้รับใช้ยายรองกับป้าถอน
แมนบ่แซ่บ
ถอนยกขึ้นมา
ฮะ
ยกยก
อร่อยค่ะ อันนี้ไม่เผ็ดนะคะ ไม่มีพริกนะคะ
โอ้ย
อร่อยจริงนะอร่อยแบบคนแก่ๆนะ
ยังมีครกแรก
เฮ้ยรอบแรกเขาเอาไปสามแล้ว
ร่วมกิจการกูทุกคน
ไข่ดาวเลยเหรอ ก็บอกว่า ไม่ชวนอีกเนาะ